เอาแม่เฒ่าบ่ได้บ่มีเกิบบ่
บ่
หรือว่าต่างบ่ใส่
บ่มี
โอ้บ่มีเกิบ โอ้เขานี่อันแม่เฒ่าเอามาแต่ไสซะ
คืออัน ผู้อุ้มลูกผู้ลูกมันโชว์และชีมาให้
โอ้เดี๋ยวนี้แม่เฒ่าอยากได้หยัง
โอ้ยลูกเอ้ย
สมมุติว่ามีคนมาสวยแม่เฒ่าอยากได้เครื่องอิหยังบ่
เอาแต่เพิ่นที่ทานลูกละ
อ๋อ
เพิ่นทานชิ้นหนุงแพ้ทือกะจะทุ ฮอด เบิ่งอายุแม่60 70
และอันผู้ใดจะเสียค่าไฟยับ
เพิ่นบ่ได้เก็บอันได้ใบอนาถาแล้วบ่ได้เก็บ
อ๋อ
แม่ถูกอีหลีลูกเอ้ย เห็นอีช่างอันนี้ก็มีแต่ยะพออยู่วัดเพิ่นทาน นับแต่ผ้าพัน
อ๋อ
ฝนตกแล้วก็ลุกมากังจอก
แสดงว่าเขาลบบ่ดีแล้วมันหัว
ลุกมานั่ง กังจองอยู่จนพ้นเช้าพุ่นแหล้ว ผ้าห่มผ้าแพรนี่แหล้วแม่นบัดจะหน่อยนี่มันหนาว
โอ้มันหนาว
บ่นอนนี่กะ นี่ฉันนอนเก่าเขา
โดย เนาะพี่น้องกะสบายดีอีกคือหนึ่งเนาะยังอยู่ที่บ้านอันนะ <laughs> บ้านนี้ก็บ้านห้วยม่วงเนาะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นอัมพวังเนาะหลังจากแบบน้องเบิ่งน้องเพิ่นแล้วแล้วเฮาก็สิไปเฮือนของแม่เฒ่ายังเกาะ
นี่ครับ
แม่เฒ่าพานเนาะแม่เฒ่าพานอยู่นี่เนาะ
ซื้อเหล้า มันซื้อเหล้า
อันนะเพิ่นเป็นอีหยังก็แม่ห้างนางไม้
ในห้างนางมา
แม่หางแม่หมายนี่แหละเป็น่
ไม่ไม
มี
อ๋อ
เดี๋ยวนี้หันได้ฮอดใบอนาถา
เอามีบ้านเฮาก็มีบ่
มีใบอนาถาคักแหน่ผู้ค้านี่
โอ้เพิ่นทั้งเมืองเฮ็ดให้
ทางเมืองทางแขวงเฮ็ดให้
อยู่คนเดียวบ่
อยู่ผู้เดียว
อ๋อแม่เฒ่าซื้อแม่เฒ่าซื้อหยังก็เว้าใหม่อีกเทื่อนึง
เดี๋ยวนี้ก็
ไม่เท่าพาน
ปน
แม่เฒ่าพานเนาะ โอ้
ชื่อเจ้าเอกฮะชาวปนบอกว่าสิ
ชื่อนะนาย
ปน
อ๋อ
นั่งบนนะเนาะ
คันอยากได้ชี
ปนเปื่ออยู่
อ๋อโดย
ทำไมไปเท้าพาดให้ลูกเล่า
เดี๋ยวนี้หัน ผู้ขานี่
โอ
บ่าว้พาด
คำวัดคำว่าลูกหลานนี่แหละลงวัดให้เขาแล้วเขาเอาให้กิน
ไปแต่ลูกหลานนี่แหละเบิ่ง
เอาอ๋อแม่เฒ่าอยู่คนเดียว
ให้กินอันนี้บ่
เอาเธอ
แต่กี้
กิน
จะกินนม
นี้เคย
ได้บ่
นั่น
แต่งงานบ่
ให้นาตากาบ่ได้เฮ็ด
หึ กินได้บ่
ลูกหลานกินน้ำลูกหลาน
ได้เนาะ ซื้อมาฝากลูกเอา
อืม
กิน
เพิ่นใช้เวียงลงวัดลงว่า
ไอ้กินเลยดีเด้อ้
โอ โดย
ถูกแล้ว
ผู้หญิงผู้เดียวใช่ไหมผู้หญิงผู้เดียวนี่แหละล้านนี่แหละ
อืม อยู่คนเดียว
บอก
อยู่คนเดียว
คนเดียว
โอ้หมดบ้านนี่แม่น
คือจอ
มีแต่เพื่อนหลังเดียวนี่ติมีแต่โอ้
ผู้เดียวนี่แหละอัน
เพื่อนแม่เฒ่าอยู่ไสเกาะ
ช้างจอกมัน
นี่แน่เฮือนอันนี้ก็ชาวบ้านเห็ด
ตอบน้ำ
โอ้ชาวบ้านเฮ็ดให้
เห็ด
อ๋อโดย
นั่นกำลังหน่อยผักเลือดได้เปิด
เพื่อนตัวใด ฮะ
เป็นลัง ไปทำไปเฮือนแล้ว
พาแล้วเมื่อ พาเพิ่นเมื่อ
เมื่อ
มาเบิ่งเฮือนเบิ่งชาติเรา
โดย เอาไปเบิ่งพาไปเบิ่งเฮือนแม่เฒ่านี่ แม่เฒ่าเห็นหุงอยู่บ่
เห็นก็บ่ได้เห็นแล้ว
มไปนี่แหละบ่อยากเห็นปานใด
มันล็อกตา
ของคบของกินก็บ่ได้กินบ่ได้หากินบ่ได้ดอกบ่เห็นหุง
ผู้ใดอันนั้นก็ เป็นหมู่เป็นครูกันเนี่ย้ปากเว้านำกันเนี่ย
โอ
มันมั่วอยู่
โดยอันนี้ก็มีแต่หมูกันมืดเหมือนบ่นี่
แม่แหละมิแต่ไม่หักไม่ไม้
บ้านเดียวนี่แห
บ้าน
เอ้า
ละมาแต่วัด
เดียวเบิดแหละนี่
โอ้ไปแต่วัดมาโอ้ว่าอยู่มื้อนี้คือว่าคนหลายเนาะไปวัดมา
มาแต่บาท
เพนได้ลง
อ๋อวัดอยู่ท่ะ
มาชอบลาด
เพน
โอ้ลงเพนลงเพนแล้วมาจอบลาน
แมน
มาเจาะมาเห็นแล้วก็
โอ้ โดย
ว่าเห็นแล้วก็
มาเบิ่ง
ดาวมาหน่อย
แว่
เขาบ่ได้เห็น
ก็นี่เลยลูกชายหลาเพิ่นแหละอันนี้ได้
โอ้
ลูกชายหลาของเพิ่น
เขาบ่ได้เห็นอีนางจักเถื่อเขามาแวเบิ่ง
นี่ก็เอื้อนนะ
โอ
อันนี้น้องลูก้ฮิป
โดย
คือแม่นี่บ่เว้าแล้ว
ที่ลูกฮิปตัวนี้
กินไรบ้าง
ได้ทายเอาแม่พอ
นี่แหละ
ลงเพจแม่
กระดูกเพิ่นแหละนี่
ตอนนี้แม่เฒ่ากำลังพาไปเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้อง เอาแม่เฒ่าบ่ได้บ่มีเกิบบ่
บ่
หรือว่าต่างบ่ใส่
บ่มี
โอ้บ่มีเกิบ
หน้าเขาฮะ ธรรมดาเขาเห็ดแต่ละบี้เขาได้
ถูกลูกเอ้ยบ่มีผู้เลี้ยงผู้เกื้อ
60
ตะกี้มีบ่ตะกี้มีอันมีลูกอยู่นำบ่
บ่แล้
แม่เฒ่าอยู่คนเดียวมาดนปานใดแล้ว
ว โอ้ย ตั้งแต่ ท้องแล้วอยู่
จักปีฮอด20ปีแล้วบ่
อายุแม่นี่
บ่ที่ว่าอยู่คนเดียวมา
กว่าแล้ว
โอ้อยู่มาแต่เป็นสาวบ่คนเดียวนี่
โอ้
ใส่ห้ากระสาว
เอ้า แม่เฒ่าบ่เคยแต่งงานบ่
ห้ากระสาวปีกะ
เคยอยู่แลได้ลูกแล้วลูกบ่อยู่นำ
ห้ากระสับสาว
โอ้
ลูกนี่นี่เด้นี่
จ่ายเขาปลูกมันเป็นสอบดำมัน
ใช่ โอ้อยู่นี่เฮือนแม่เฒ่า
เออ
บ่พอ ปีนี้ก็จกสองสอบ
โอ้แล้วนึ่งข้าวกินเองบ่
เออเด้หนึ่งขะบนหนึ่งเขาค่ะ
อ๋อบ่นึ่งข้าวอยู่นี่
น้ำท่วม
น้ำท่วม
น้ำท่วมแล้วก็ฝนตกน้ำท่วมแล้วก็เห็นทางเอ้าลูกเอ้ย
โอ้ตะกี้ดังอยู่ดินนี่แล้วน้ำท่วมแล้วเห็ดหางซะนี่ดังอยู่นี่พื้นนี่เด้แม่เฒ่าไผไปหาให้แม่เฒ่าซะ
เออ แม่นี่แหละ
โอ้ไปหาเองบ่
หาเอง
ไปขึ้น
โอ้
ในขันใดไร
ยังบ่ได้ปูชาดปูชาดก่อน
โอ้ยบ่เป็นหยัง <laughs> เพิ่นว่าปูสาดก่อนเนาะเดี๋ยวจะพาเบิ่งขึ้นเบิ่งเฮือนเพิ่นเนาะ อยู่นี่ น้ำก็ตักเองบ่
โอ้ยตักเองนะลูกเอ้ย
โอ้เฮือนเพิ่น
เบิ่ง เพื่อนผัวนี่
แต่ว่ามุงสังกะสีเนาะบ่ฮ้อนขนาดบ่ยามอัน มันฮ้อนนี่
ชาดกับเพิ่น ยัง
แต่ว่าดินบอนแม่เฒ่าอยู่นี่ดินตัวเองบ่
เจ้า
โอ้ดินตัวเองเนาะ โดยใครเนี่ย
ขึ้นมา
เพียแพนด้าก็สิขึ้นมา <laughs> ไปใส่กับไปนะพี่น้องแม้แต่เข้าห้องน้ำก็เฝ้าอยู่หน้าห้องน้ำ เอาแน่สิตกสิตก
ขึ้นบ่ได้
<laughs> แข่งบ่ถึง
ตามมันมันขึ้นบ่ได้
ขึ้นบ่ได้แต่ว่าก็พยายามขึ้นแม่เฒ่านอนอยู่นี่
เบิ่งเหมือนหัวนี่
ใช่บอนมันหัว
เนี่ยพอแล้วให้ยวดพูเอาอันเพตั้งนี่ให้
โอ้
เอามาปลุก
อันปกเนี้ยปกเขาบ่
เขาแน่
โอ้เขานี่อันแม่เฒ่าเอามาแต่ไสซะ
ลงไปอันคำวัดให้ เข้าและเข้ากะชี้มาให้
โอ้โดย
คืออัน ผู้อุ้มลูกผู้ลูกมันโชว์และชี้มาให้
โอ้ผู้นั้นซี่มาให้
เขาออกอยู่หาอยู่หน้าเลยกะ คอยหดมือคำวัดแล้ว คอยลงให้ตั้งเขา
อ๋อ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 
แล้วก็เข้าหันกะ ชี้มาให้หมดแล้วก็เขาชี้มาให้
โอ้ โดย
อาหารการกินก็เขาให้หาให้
โอ้เขาหักเบิ่งเป็นพี่น้องกันหักเขาเบิ่ง
พี่น้องแน่แหละ
โอ้พี่น้องแน่
พี่น้อง
โดย อ๋อแต่ว่ามีไฟฟ้าแล้วเนาะคือไฟฟ้าอิหยังนี่ขอ
พอบะ อัญญพอ
งยังพอต่อให้
ญาคู่อยู่วัดพุญญพอเพิ่นเอามาให้
อืม
ต่อให้
โดย และอันผู้ใดจะเสียค่าไฟเฮียพอบ่
บ่เพิ่นบ่ได้เขาบ่ได้เชียร์ อันคนเพิ่นบ่ได้เก็บอันได้ใบอนาถาแล้วบ่ได้เก็บ
อ๋อ โอ้ทางรัฐเพิ่นบ่เก็บเลย โอ้โดย แล้วก็คือให้อยู่ให้กินก็มีแต่ข้าวอันนั้นให้เนาะ มีแต่หนึ่งข้าวอีหยังหั้น
กินน้ำเขา หลังเถื่อก็บ่มีเพียงกินกะ จำปลาแดกจำแจ่วหากินเอง
อืมโดย
แม่ถูกลีลูกเอ้ย เห็นอีช่างอันนี้ก็มีแต่ญาพออยู่วัดเพิ่นทาน
โดยโอ้เป็นเครื่องใช้ของเรือนอิหยังนี่มักพริกแป้งนัวอิหยังเพิ่น
ญาทาน ญาทานพวก ญาอันญาคู่อยู่บ้านนาแพงกับเพิ่นทานญาพอในวัดนี่ก็เพิ่นทาน นับแต่ผ้าพัน
อ๋อ โอ้เดี๋ยวนี้แม่เฒ่าอยากได้หยัง
โอ้ยลูกเอ้ย
สมมุติว่ามีคนมาช่วยแม่เฒ่าอยากได้เครื่องอิหยังบ่
เอาแต่เพิ่นที่ทานลูกละ
อ๋อ
เพิ่นทานชิ้นหนุ่งแพ้ถือกะจะทุ อันนี้ก็นุ่งน้ำพูอันลูกมันถอกมันไข่หั่นแหละ
อ๋อ โอ้ที่แม่เฒ่าไปเบิ่งหั้น
เอาชิ้นมันเอาชิ้นเก่ามัน
อ๋อโดยเพิ่นแบ่งให้เนาะ
แบ่งให้
โดย
มีแต่เนี่ย เข่ากับเข้าพะแล้วเลี้ยง
อืม
ลูกใบนางหาว
โดย อ๋อ อันนั้นและลูกแม่เฒ่าหั้นเข้าไปเอาเมียบ่คือได้ยินอันนั้น
เข้าไปไทย
โอ้เขาไปไทยแล้วเขาไปเลย
ตั้งแต่อายุ17 18
มีลูกผู้เดียว
มีลูกผู้เดียวแล้วก็ไปเลยบ่ได้ข่าวบ่ได้ข่าวบ่แล้วมีชัมมโนโตเหลก เพื่อนบ่ได้ให้ขอแม่พี่ช่างนะลูกมีแต่ อันนี้หันเทนรได้อันนี้มีแต่ญาทานญาพอในวัดจะทุ
โอ้ตั้งแต่เพิ่นไปไทยนี่เพิ่นบ่ได้มาเลยบ่มาจักเทื่อเลย
บ่ได้มาเลย
จักปีแล้วที่บ่ได้มานี่
โอ้ยไปตั้งแต่ลูกอายุ19
แล้วก็บ่เห็นเลยตอนนี้
ฮอดเบิ่งอายุแม่60 70
70
แล้วก็ตานี่ก็บ่ได้เห็นหุ่ง
ตอนนี้แม่เฒ่าเห็นนี่อันนี้เห็นบ่จักนิ้ว
เออ
เห็นอยู่พอเห็นอยู่แม่นบ่
เห็นอยู่
เออเห็นทางมั่วๆอ๋อแบบตาเพิ่นจะอันนั้นเนาะ
อ่ะมันมั่วลูกเอ้ย เอ อนี่เด้เนาะ
เขาเอิ้นว่าเป็นตาต่อบ่
เอออันทางเมืองทางแขวงเพิ่นมาจีกตาอันกับเพิ่นจีกให้จังพอไปได้ชำนี่
อ๋อ
บ่ได้เสียเงินเสียคำดอก
โดยโอ้หมายถึงว่าหลอกตาให้
อืม
อืมโดย
อันวานนี่ก็ชุมเพิ่นมาอันอีหยังมาเอาอันเพิ่นมาอันพวกมาอันห้องน้ำแม่ห่างแม่หม้ายหั้นเด้วานนี่
อ๋อโดย
เพิ่นมาว่าสิเอาบ่แม่นี่ก็เอาให้ผู้อันลูกท้องไข่หั้นแหละมันเอาเงินให้ห้องน้ำเพิ่นทั้งเมืองทั้งแขวงมาช่วยว่า231,000 37,000ห้องน้ำแล้วเอาเงินน้ำมันแหละให้มันคันบ่แล้วก็มันเฮ็ดแล้วก็แม่อยากไปถ่ายก็แม่ไป
เอาหยัง อ๋อ ห้องน้ำ โอ้หมายถึงว่าเพิ่นให้เงินมาเฮ็ดห้องน้ำ
เจ้าเพิ่นเอาเครื่องมาเครื่องห้องน้ำให้โลดหัวหวีดท่ออีช่าง
อ๋อโดยโดย
อืม
โอ้แล้วแม่เฒ่าหั้นไปให้ผู้นั้น
อืม
โอ้เวลาแม่เฒ่าอยากถ่ายอยากเข้าห้องน้ำแล้วไปเข้านำเขาเอา
เออแม่บ่มีเพียงไผสิเฮ็ดให้แม่
โอ้คันแม่แสดงว่าแม่เฒ่าอยากให้ได้ห้องน้ำเนาะ
อืม
ตอนนี้แม่เฒ่าใส่น้ำอยู่ไส
ขอใช้
โอ้ใส่น้ำเขื่อนข้างๆนี่
หาขอใช้เอา
ไปตักเอาบ่หรือเขาได้มาให้
ไปตักเอา
โอ้บ่มีได้บ่อยู่แถวนี้
ก็นี่เด้แหละอันน้ำเพิ่นก็มีหั้นแหละผัก
อืม
แม่นี่ไปหามเอา
อืม
ลางเทื่อก็ไปอาบก็ไปอาบอยู่กับเรือนเขาพู้นแหละ
โดย
เรือนลูกไข่อันท้องไข่พู้นแหละ
อ๋อเอ่อ
ห้องเขาก็นี่เด้น้ำเขานี่
โดยเขาก็ให้ใส่อยู่
หัก เขาลางเทื่อก็ชื่อลางเทื่อก็เขาไล่แต่เขาให้ชื่ออะไรลูกเอ้ย
อ๋อสมมุติว่ามีได้นี่มันไฟนี่มันเทิงบ่หรือมันเทิงแต่ใต้ไฟได้มันบ่มีหม้อแบงเนาะมันมีแต่แบบพอต่อไฟได้เนาะ
เพื่อนอันพ่อบ้านให้เฮือนตัวนี้ต่อมาให้
อ๋อต่อออกแต่เรือนเขา
อืม
อ๋อเป็นไดอันเป็นไฟสายน้อยเนาะบ่แม่นไฟหลักบ่แม่นไฟจากอันน่ะกงเตอร์โดยตรงเลยนี่
อืม อืม
โดยน้ำกินนี่ก็ได้ซื้อบ่หรือว่าวัด
น้ำกินน่ะอันไปเอาอยู่กับบอนเฮือนอัน
ผู้เมื่อกี้อีก
เออเฮือนอันเขาพู้นแหละ
อ๋อ
บอนเฮือนผู้เป็นนั่นแหละ
บ่เรือนผู้โซเมื่อกี้
เขาโตงแล้วก็ไปเขาแบกมาให้แม่ถือมาบ่ได้
น้ำฝนบ่ อันนี้น้ำฝนบ่
น้ำพ้น
โอ้กินน้ำฝนเนาะอืมโดยโดย
บ่อนเขาลบจักเขาเฮ็ดได้ให้
โอ้มันหัวอยู่หันบ่
อืม
แต่ว่าบ่อนนอนนี่มันบ่หัวบ่
แล้วก็
ถูกบ่
นี่หั่น แม่นี่ลูกเอ้ยรำคาญ ฝนตกแล้วก็ลูกมากังจองหั่นเด้จองก็ยาพอชื่อให้อันหนึ่งหั่นเด้
อืมโอ้
เพิ่นทาน
แสดงว่าเขาลบบ่ดีแล้วมันหัว
อืมลูกมานั่ง กังจองอยู่จนพ้นเช้าพุ่นแหละ
โอ้ โอ้ยบ่อนหันเห็นอยู่มันหัวอีหลีเด้บ่อนเขาอัน
เออมันหัว
ต่อหันเขามันต่อกันบ่มันคือเป็นรูจงโปงนะหั่น
เขา วิ เขากะคือมันก็บ่ได้ยากลูกมันเป็นลูกมันเป็นก็ปานนั้น ไผสิมาเฮ็ดให้
ผู้นั้นเฮ็ดให้เนาะผู้นั้นกับน้องชายเพิ่น
อืม
น้องชายก็คือน้องเขยเมื่อกี้
พอฉินนุ้งลูกเอ้ย
เอาคอผ้าห่ม
นั่ง
พ่อผ้าห่ม
อืม
สิ้นนงเนาะ
อืมผ้าห่มผ้าแพรนี่แหล้วแม่นบัดจะหน่อยนี่มันหนาว
โอ้มันหนาว
อืมบ่นอนนี่ก็ นี่ฉันนอนเก่าเขานี่
โดย อืมสนอนเก่าเนาะ
เออเพิ่นเอาให้ลูกหล่ะเพิ่นให้
อืม
นี่นี่
โดย
นี่เพิ่นนอนเชิญนอนยาพอเพิ่นทาน
อืม
อืม
โดยโดย โอเคเนาะอันนี้ก็คือกันเนาะพี่น้อง <laughs> สองเคสเนาะที่ว่ามาเมื่อในมื้อนี้แต่ว่าบ่ได้เฮาบ่ได้แบบว่าบ่ได้เตรียมหยังมาเนาะเพราะว่าเฮา
อืม
บ่ได้ฮู้อิหยังหั้นนะเพราะว่ามื้อนี้มาเอากบเนาะก็เลยผ่านมาทางนี้แล้วมาแวะยามน้องเคยค่ะ
อืม อืม อันชุมมาว่านนี่
โดย
ชุมมาอัน จ่ายหัววิดนั่นเขาเว้าว่ามีผู้มาอัน ถามเรื่องทุกข์ยากอยู่บ่ อันชุมมาจ่ายหัววิดนะ
โอ้โดย
บ่ว่าบ่ทันได้เห็น
อ๋อ
เออ บ่ทันได้เห็นจักเทื่อบ่อันแม่ใหญ่บ่
โดย
เออ บ่ทันได้เห็นเพิ่นมาสัมภาษณ์จักเทื่อบ่บ่ว่า
อืมโดย
เออ
อ๋อโดยเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวก็เฮาสิกลับเมือแล้วก็สิแบบแพลนมาช่วยแม่เฒ่าแล้วก็น้องน้องหยังก็น้องอ้อนเนาะเพราะว่ามื้อนี้ <laughs> มื้อหน้ามื้อนี้มาแบบว่าบ่ได้เตรียมอิหยังอีหลีเนาะแต่ว่าเฮาสิกลับมาใหม่เนาะ
จ้า ลูกเอ้ย
โดย
ชมชานแม่ก็จ้าถูบุญค้ำบุญชูให้หังให้มีเบิ่งแม่เชื่อมชามแม่ใหญ่ แม่ แม่ใหญ่บ่เห็นในหูในตาลูกแล้วก็ตาม ไปอาศัยกินนำเขาก็จะทูให้เบิ่งแม่ได้ล่ะเอ้ย
โดย
ค้ำวัดให้ชูกะ
โดย
บัดแม่บ่เห็นหน้าแม่แล้วก็ ชูอยู่บ่ให้กินเพียงก็ยา
อืมโดย
อืม ยาพ่อเพิ่นว่า ป้าเอ้ยเจ้าค้ำหลายบ่อนโพดเจ้าเมื่อยแล้ว ฝนก็ตก บ่มีฮอดคันห่ม
อืม
จนเพิ่นเอาให้ตะกี้ตั้ง เอาห้างใบตองกล้วยนี่ปกหัวลงวัดลูกเอ้ยแม่ทุกข์อีหลี
อ๋อ
นี่ก็ชินแม่มันคะมันผู้แม่มันผู้เป็นลูกมันเป็นนั่นแหละ
อืม
ไปแล้วกัน ไม่ใช่นางชินเก่ามึงให้กูนุ่งแหน่
โดย
กูบ่มี มันก็เอาให้
อืม โดย โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือแม่เฒ่า
ไม่ใช่ใบอนาถาของแม่ที่ให้อ่านเบิ่ง
แม่เฒ่ายังอีกก็ <laughs> แม่เฒ่าว่านเนาะ ลืมอีกแล้วแม่
ไม่ใช่ใบอนาถา
เฒ่าพ่านจ้ะ ป้นเนาะแม่เฒ่าป้นแม่เฒ่าพ่านแม่เฒ่าป้นเนาะพี่น้อง
ว่านก็เอาไปให้เขาอ่านใบอนาถา
กะ คลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
อันนี้หันของพ่อบ้านลายเช่นพ่อบ้าน เอาแม่ไปโรงหมอแล้วเพิ่นยังยื่นให้ หมอหนึ่งแรงง่ายก็มีแต่เพิ่นทาดแม่นี่
อืม โอเค อันนี้เพิ่นว่าถ้าเจ็บเป็นแล้วให้เอาใบอันนี้ไปยื่นแม่นบ่
อืม อันนี้ของพ่อบ้านยังยื่นให้
อืม
เจ็บเป็นไปโรงหมอแล้วก็เพิ่นให้เอาใบอันนี้ เอาใบอันนี้ไป
นี่ก็ นางอัมพาวังเนาะเมืองชลบุรี68ปี
ยื่นให้
อ่า
บ้าน
บ้าน
<laughs> นางอัมพวา
เออบ้าน <laughs> บ้านอัมพาวังเออ <laughs> นางป้นเนาะเอออายุ68ปีเนาะ
อืม
อ่า